รถของสมชายเสียกลางดึกบนถนนเปลี่ยว หมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่ว แสงไฟถนนกระพริบวูบวาบราวกับกำลังจะดับ เขาหยิบมือถือขึ้นมาดู แบตหมดเกลี้ยง กลางความมืด เขาเห็นตู้โทรศัพท์สาธารณะเก่าๆตั้งตระหง่านอยู่ริมทาง แสงสีส้มจางๆส่องลงมาจากด้านบน มันดูเหมือนเป็นจุดเดียวที่สว่างในรัศมีหลายกิโลเมตร ภายในตู้โทรศัพท์มีกลิ่นอับชื้น หูโทรศัพท์เย็นเฉียบจนผิดปกติ สมชายหยอดเหรียญ เสียงกริ้งดังก้องน่าขนลุก เขารีบกดเบอร์บ้าน
ฮัลโหล
เสียงปลายสายทำให้เขาชะงัก มันคือเสียงของเขาเอง
คุณต้องเข้มแข็งนะครับ
เสียงนั้นพูดปลอบใครบางคน
งานศพของสมชายพรุ่งนี้
เขาวางหูโทรศัพท์เสียงดัง ถอยออกจากตู้ด้วยความตกใจ แล้วหันไปมองถนน ท่ามกลางหมอกหนา เขาเห็นซากรถคันหนึ่งคว่ำอยู่ข้างทาง ไฟท้ายยังกระพริบ มันคือรถของเขา
นี่คือสถานีสุดท้าย
เสียงกระซิบดังมาจากตู้โทรศัพท์
คุณอยากจะบอกลาใครเป็นคนสุดท้ายไหม
สมชายหันกลับไปมองตู้โทรศัพท์อีกครั้ง เขาเห็นตัวเองในชุดดำ ยืนถือหูโทรศัพท์อยู่ด้านใน พร้อมรอยยิ้มที่เย็นเยียบ